สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เมื่อวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาก็เป็นวันเด็กแห่งชาตินะคะ ซึ่งพระท่านนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรัฐมนตรี ก็ได้ให้คำขวัญวันเด็กเอาไว้ว่า
คิดสร้างสรรค์ขยันไปรู้เชิดชูคุณธรรม
ค่ะ เมื่อพูดถึงเด็กๆ เราก็ต้องนึกถึงครูใช่ไหมคะ วันที่ สิบหก มกราคมนี้ก็จะถึงวันครูแล้วล่ะค่ะ ครูนั้นเป็นบุคคลที่คุณพ่อคุณแม่มอบความไว้วางใจให้ดูแลลูกๆ ซึ่งครูจะต้องเป็นคนที่มีความรู้คู่คุณธรรม เป็นผู้นำความคิด เป็นแม่แบบที่ดีของสังคม เพราะครูนั้นเป็นบุคคลสำคัญที่สร้างชาติบ้านเมือง นั่นก็คือการสร้างคนค่ะ วันนี้จุ๋มจะพาท่านผู้ชมมาติดตามเรื่องราวของครูตชด.ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โรงงานยาสูบสอง ตำบลปะแต อำเภอยะหา จังหวัดยะลาค่ะ ด้วยสภาพพื้นที่ของโรงเรียนตชด.แห่งนี้ อยู่ในถิ่นทุรกันดาร และเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย เด็กที่โรงเรียนนี้เป็นไทยมุสลิม ใช้ภาษามาลายูท้องถิ่น หรือภาษายาวีในการสื่อสาร เป็นปกติทุกเช้าของวันไปเรียน จะต้องเข้าแถวเคารพธงชาติ จุ๋มได้ยินพวกเขาร้องเพลงชาติไทย และเพลงภูมิแผ่นดินนวมินทรมหาราชา ได้ไพเราะมากๆค่ะ และเข้าใจความหมายได้อย่างลึกซึ้งด้วยค่ะ
ทำความเคารพธงชาติทั้งหมดแถวตรง ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม่รักสมานคีไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่คลาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขีสละเลือดทุกยาเป็นชาพลีถ้าเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย อักขระศิลปินกลองสากลองสีการดนตรีร้อยกลองบทกวีสิงกระมนกราฟ้าฟ้าเครื่องฟองต้นไม้ทุกต้นก็ยินดีรู้รักสามัคคีเพื่อพอแห่งไทย
สามคนนี้เนี่ย เป็นนักเรียน ตัวอย่างของพวกเราเนี่ย ทำไมเขาได้รับทุนเพราะว่าหนึ่งเนี่ยเขาตั้งใจ ตั้งใจเรียนมาโรงเรียนทุก วันนะผลการเรียนดีเนี่ย เขาก็ได้คัดนักเรียนทั้งสามคนนี้ ให้เป็นนักเรียน ทุนนะเพราะฉะนั้นใครอยากได้รับทุนเนี่ยหนึ่งต้องทำยังไง หนึ่งต้อง ขยันมาโรงเรียนต้องตั้งใจเรียนหนังสือต้องอ่านออกเขียนได้นะเพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับนักเรียนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เราปรบมือให้กับนักเรียนทั้งสามคน หน่อยอ่า ทำไมเราต้องมาเรียนหนังสือเพราะอย่างน้อยที่สุดการเรียนหนังสือทำให้เรามีความรู้ นะเราอ่านออกเขียนได้ เรานำความรู้นี้เวลาเราโตขึ้นเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์กับตัวเราและก็สังคมเราเนี่ยอยู่ในประเทศไทยอย่างน้อยเราก็ต้องพูดภาษาอะไร ภาษาไทยให้ได้ถึงแม้ว่าเราจะนับถือศาสนา อิสลามก็ตาม
ทำไมครูที่นี่มีน้อยนัก เด็กๆมักถามถึงครู เสมอ
คุณครูคะทำไมตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยจึงต้องมาเป็นครูสอนหนังสือคะ
เหตุผลเพราะว่าเมื่อครั้งสมัยก่อนนะครับสมสมเด็จย่าสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับ
ค่ะ
พระองค์ท่านเสด็จ ทอดพระเนตรไปยังถิ่นทุรกันดารต่างๆนะ ก็ได้ไปพบกับประชาชนที่อยู่ห่างไกลคมนาคมตามแนวตะเข็บชายแดนพระองค์ท่านก็มองเห็นตำรวจกลุ่มหนึ่งนะที่ไปนั่งคลุกคลีเล่นอยู่กับเด็กพระองค์ท่านก็ทรงทอดพระเนตรดูก็ถามว่าเอ๊ะหน่วยไหนนะที่เข้ามา ติดตามพระองค์ท่านมาแล้วก็นั่งคุยกับเด็กเป็นที่สนุกสนานพระองค์ท่านก็ไปดู
ค่ะ
พระองค์ก็ได้ทราบว่าเป็นตำรวจตระเวนชายแดน
อืม
ตั้งแต่บัดนั้นมาพระองค์ท่านก็ทรงสนับสนุนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับให้ จัดการเรียนการสอนในในพื้นที่
ค่ะ
แนวตะเข็บชายแดนและก็ที่อยู่ห่างไกลคมนาคม
ลูกศิษย์ครูเนี่ยเป็นเด็กที่นับถือศาสนาอิสลามทั้งหมดใช่ไหมคะได้เล็งเห็นการความสำคัญของการศึกษาเหรอคะ
ครับผม ในช่วงแรกๆเนี่ยผู้ปกครองส่วนใหญ่ไม่ไม่ค่อยเห็นความสำคัญเพราะว่าไม่รู้ว่าเรียนไปทำไมอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
พอหลังๆเนี่ยเราก็ได้สอนให้เขาได้รู้ว่าการเรียนหนังสือตรงนี้เนี่ย ทำให้เขาเนี่ยมีการพัฒนาอย่างน้อยเป็นการพัฒนาตัวเองหรือพัฒนา
ค่ะ
คุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในพื้นที่เนี่ย
อืม
ได้อย่างน้อยได้มีความรู้เวลาเราออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะไปพบตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะแล้วทำไมล่ะคะเขาถึงไม่เห็นความสำคัญเพราะอะไรคะ
จากการสังเกตนี่พบว่า ระบบการเรียนการสอนของครูในสมัยก่อนนะครับมันคล้ายกับว่าพอเข้าไปเรียนถึงก็ไม่ได้นำมาเป็นประโยชน์อะไรนะเพราะว่า
อ๋อ
ระบบการเรียนการสอนของคนมุสลิมเขาก็จะนิยมไปเรียนที่โรงเรียนปอนอซะมากกว่า นะพอการจัดการศึกษาของรัฐบาลเข้าเข้าถึงนี่
ค่ะ
กว่าที่จะให้เขาได้รับ รับทราบข้อมูลรับทราบข่าวสารรับทราบวิชาความรู้เนี่ยก็ต้องอาศัยระยะเวลา
อ๋อ
ครับผม
แล้วครูทำยังไงอะคะที่วันนี้ถึงได้มีลูกศิษย์มากขนาดนี้ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็คือว่าเราสามารถทำให้ ผู้ปกครองเห็นว่าเด็กที่เราสอนไปตรงนี้เนี่ยหนึ่งอันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยพูดภาษาไทยได้
ค่ะ
เวลาออกไปเนี่ยสามารถสื่อความหมายได้แล้ว
อืม
อันดับที่สองเนี่ยสามารถนำความรู้ที่ได้จากโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่บ้านอย่างเช่นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์อะไรที่เราสอนจากเป็นวิชาชีพส่วนหนึ่งในตรงนี้ก็สามารถได้แล้วเป็นพื้นฐานตรงนี้
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วก็เด็กที่เรียนจบจากที่นี่ไปศึกษาต่อต่อระดับที่สูงขึ้นตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
สามารถนำความรู้มาใช้ในหมู่บ้านแล้วก็บางคนได้ได้เป็น
อืม
ได้ทำงานเป็นครูเป็นอะไรเนี่ยก็เป็นแบบอย่างตรงนี้ก็ได้เห็นว่าเอออย่างน้อยเราก็ต้องปูพื้นฐานไปเรื่อยๆว่าทุกคนเนี่ยอยู่ในประเทศไทยตรงนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็ต้องรู้ภาษาอย่างน้อยก็ถึงจะนับถือศาสนาอะไรเนี่ยเราก็คือคนไทยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเด็กเนี่ยเวลาอยู่ในเล่นเล่นกันเฉพาะเด็กๆเนี่ยเขาจะพูดภาษาท้องถิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรามีกฎกติกาอยู่ว่าเวลาอยู่โรงเรียนเนี่ยอยู่ในห้องอะไรเนี่ยต้องต้องให้เขาหัดพูดภาษาไทยนะ
อืม
อย่างน้อยก็จะเป็นสิ่งที่จะได้พัฒนาตัวเขา พูดภาษาไทยชัดขึ้น
ค่ะ แล้วเราได้ปลูกฝังนอกจากภาษาแล้วเราปลูกฝังอะไรอีกคะ
นอกจากภาษาก็ด้านคุณธรรมจริยธรรมนะฮะซึ่งซึ่งเขาได้รับมาเยอะแล้วนะในในตอนเสาร์เสาร์อาทิตย์จะต้องไปเรียนโรงเรียนตาริกาตรงนี้ก็อัดคุณธรรมจริยธรรมให้เขา
ค่ะ อืม
แล้วก็พอตอนกลางคืนเขาต้องไปเรียนคัมภีร์อัลกุรอานของศาสนาอิสลาม
ค่ะ อืม
เขาก็ได้คุณธรรมไปในตัว
ค่ะ
นอกจากความรู้คุณธรรมแล้วก็เขามีสุขภาพปรามัยที่สมบูรณ์โดยอาศัย โครงการตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพนะครับ
มีโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน
อ๋อค่ะ
โครงการ
หมายถึงว่าครูต้องเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กๆด้วย
ทุกวันทุกคนด้วยหมายความว่าไม่มีเงินสักบาทเนี่ยมาเรียนได้เพราะว่าเรามีข้าวกิน
อยู่ในหัวใจคือถิ่นเมืองไทยอบอุ่นใจ ใต้ร่ม
ครูเนี่ยคือผู้ให้ ครูคือผู้เสียสละ ครูนี่คือเป็นคนที่สองรองจากพ่อแม่ ในความรู้สึกของครู กับเด็กๆที่อยู่แนวชายแดนแบบนี้ค่ะครูรู้สึกยังไง กับการที่ได้มีโอกาสมาดูแลพวกเขามีโอกาสมาสอนพวกเขาให้โอกาสพวกเขาได้พัฒนาคุณภาพชีวิตของเขา
ความรู้สึกตรงนี้เนี่ยผมว่า มันเป็นส่วนหนึ่งนะเมื่อก่อนเราเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะก่อนที่จะมาเป็นครูเนี่ย พอเราได้สอนเด็กอ่านออกเขียนได้ในความรู้สึก ของครูเนี่ยมีมาตั้งแต่นั้นมาเลยนะเออเราก็เป็นครูได้เหมือนกันเนี่ยตรงนี้เนี่ยสามารถทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ พอได้มาอยู่ตรงนี้ความรู้สึกมันเป็นความรู้สึกผูกพันตามหลักแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคือตำรวจตระเวนชายแดน นะพอได้มาสอนตรงนี้ก็รู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตใน ในหมู่บ้านในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยให้มันดีขึ้นนะถ้าคนมีความรู้แล้ว ผมว่าส่วนอื่นๆก็จะดีขึ้นนะ
การพัฒนามันก็เริ่มต้นได้ค่ะ
ส่วน ส่วนความรู้สึกของผมที่มาเป็นครูตำรวจตระเวนชายแดนนี่ครับ ผมคิดว่าเป็นตำรวจนี่ เราป้องกันและปราบปรามโจรผู้ร้าย แต่ถ้าเราเป็นครูโดยเฉพาะครูตชดนี่เราอยากจะบอกเขาว่าอย่างนี้ผิดอย่างนี้ถูกเธอต้องทำอย่างนี้เธอทำอย่างนี้ไม่ได้มันผิดเธอต้องถูกจับแน่นอนเราจะให้เขาอย่างนี้มากกว่าที่เราจะไปจับเขา นะแล้วก็เด็กๆที่อยู่ในท้องถิ่นทุรกันดารที่ผมอยู่นะครับตั้งแต่เป็นครูมา ครับผมคิดว่าเด็กนี่ก็คือลูกของผม ผมต้องการให้ลูกผมพัฒนาอย่างไรผมต้องการให้ลูกผมดีอย่างไรผมก็ต้องการให้เด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารที่ผมอยู่เนี่ยดีเหมือนลูกผม
ความรู้สึกมันมันพูดยากนะคะ
ครับครับ
มันพูดยากก็คือถ้าใครไม่สัมผัสก็คงจะไม่ได้รับรู้ความรู้สึกนี้ถูกไหมคะ คือเด็กๆเนี่ยเขามีความน่ารักอยู่แล้วที่เขาบอกว่าเด็กคือผ้าขาวถูกไหมคะแต่ผ้าขาวที่ครูกำลังแต้มสีกันอยู่เนี่ยให้เป็นสีที่สวยงามเป็นผ้าขาวที่อยู่ในเหมือนกับส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ก็ขาดโอกาสแล้วอะใช่ไหมคะไกลจากความเจริญและอีกอย่างหนึ่งที่ทางเราชื่นชมนะคะด้วยหัวใจก็คือว่า น้องๆเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาไทย นะคะเป็นภาษาที่เขาใช้กันอยู่ประจำเหมือนเด็กโดยทั่วๆไปจุ๋ม